โอ้ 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 พ่อป้าเอ้ย โอ้ย น้ำแตง น้ำแตง พุ่นนะพ่อพุ่น อยากว่า เฮ้ย ลูกเจ้าอยากลิ้นแล้ว โอ้ มาแม่สิขุด
แล้วแต่ว่านี่เนาะ โดย โดย โดย
ยังตัวค่าท่อแล้ว
โดย โดย เดี๋ยวเฮาโอนให้เด้อ
แฮงบัดนี้ แล้วก็ป้านใหม่อีก ลูใหม่แล้วบัดนี้ เฮ้ย ลูกเจ้าละเด้อ จักสิแล้วบ่แล้วแหล้วเนาะ คันบ่แล้วก็แม่นให้ทางลุงเพิ่นมาเฮ็ดต่อ เดี๋ยวว่ามันสวยพอบุญไป โอ้ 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 ไปวินไป ไปลูกไป ป้าโต มาเด้อวิน โอ้ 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 ฝนตก อันนี้ฝนตก ฝนแตง ฝนแตง ฝนแตงบ่วิน ฮะ โอ้ย เห็นบ่ลูก โอ้ย แดดซ้ำคนน้อยกับป้าลุงเอ้ย อยากมานำแม่ ป้า ผู้ ผู้ ไป ไป ไปนำพ่อผู้ไป ไป ไปเบิ่ง เบิ่งนำพ่อป้าเอ้ย โอ้ย น้ำแตง น้ำแตง พุ่นนะพ่อพุ่น อยากว่า เฮ้ย ลูกเจ้าอยากลิ้นแล้ว ได้ลูก หากระตื่นนอนมาโง่งมาเงงขึ้นมาป้าลุงเอ้ย วินเนอร์ก็ได้ มาลูกมา มาไว้ มาไว้ อยากลิ้นบ่ แดดซ้ำ แดดแต่เช้าอะดีพี่น้องเอ้ย ไป หมวกก็บ่ใส่ลูกเอ้ย เพิ่นตื่นนอนมาก็หาแม่เลยดี ปึ๊บ ใส่น่ะ คือบ่ขุดให้มันไหลลงก่อนเฒ่า อู้ ฝนบ่ตกป้าลุงเอ้ย ได้แช่ข้าวแล้วบัดบ่มีน้ำบาดนี่ เนาะวิน เฮ้ย เฮ้ย มึงดูเจ้า <laughs> คือเปียกไวแท้วินน่ะ เหี่ยวบ่ ฮะ เหี่ยวบ่ลูก ฮ้อนแดดบ่ หืม มาพี่ มาพี่ โอ้ ลงน้ำเลยอันนี้ ลงน้ำเลยอันนี้ ไปเบิ่งดู ไปเบิ่งนำปลาดู เบิ่งนำพ่อไป โอ้ สวิน
น้ำมาแล้ว น้ำมาแล้ว
โอ้
มาแล้ว น้ำมาแล้ว
พูด ดึง
โอ้ มา มา มา
เอ้า ลูกออกแล้วบาดนี่ บ่ได้เอานั่นเอาท่อมาใส่เนาะ เอาอันนั้นนะเฮ้ย ทางนี้คือหน่อยแท้ คลองมันน่ะ ให้ลอกป้านไว้ บ่ให้มันลงไปทางไหน ให้ได้เฮาทางนี้ใครแน่เนี่ย มันไหลลงมาคือเก่า ไปแม่ทางนั้นนั่น <laughs> เฮ้ยวิน พ่อไปยังวิน สบายดีเด้อป้าลุงเอ้ยเนาะ สบายดีและสวัสดีป้าลุงกันเบิดสุขุสุคน แม่น้องนิวก็ได้ เห็นบ่วินน้ำแตงนะ <laughs> เอาน้ำแตงไว้อยู่บ่เฮ้ย ท่อมันน่ะ เงยขึ้นมาได้ฮะ โอ้ย มันอยากดิ้นโลดนะแบบนี้เนาะวิน ยิ้มเปื่อยๆ เฮ้ย เห็นอ้าวเพิ่นแล้วเนาะ เนี่ย มักเพิ่น ไปนำพ่อพุ่น แน่เหยียบตันไว้ ตันไว้ เนี่ยไปแล้วเฮ้ย น้ำไปแล้วเว้ย ไปนำพ่อพุ่น บ่ขุดก่อนเฮ้ย จังดูดขึ้นมา เฮ้ย น้ำมาเร็ว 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 เห็นบ่ลูก เห็นบ่ โอ้ย บอกป้าลุงเนี่ย ป้าลุงเอ้ย น้ำแตง อีพ่อแตงน้ำมื้อนี้ใช่บ่ ตื่นแต่นอนเด้อเด้อ ป้าลุงเอ้ย เบิ่งตานะ หน้าก็ยังบ่ช่วย นิดหน่อยๆ นี่ ผู้ใดวิน มึงเนี่ยหมาก็อาบน้ำวิน ผู้ ห่าน ไปมันแดดได้อันนี้น่ะ แดด แดด ไปยังน่ะ ไปใส่ <laughs> เจ้าสิไปใส่ บ่ดุ เนี่ยสิไปใส่ มาพี่ลูก มาพี่ มาไว้ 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 มา โอ้ พี่น้ำไหลเบิดเลยวิน น้ำไหลเบิดเลยวิน
ข้าวสอน ข้าวสอน
อึบ อึบ บ้า เร็ว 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 น้ำมาเร็ว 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 อู้ ป้าพูดเลยป้าลุงเอ้ย
ขอบใจหลาย ขอบใจหลาย
ได้บ่ มาแม่สิขุด
แล้วแต่ว่านี่เนาะ โดย โดย โดย
ยังตัวขาทอแล้ว
โดย โดย เดี๋ยวเฮาโอนให้เด้อ
ยังบัด
สร้างเฮ็ดน้ำประปาพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดแล้วแหละ เพิ่นอยากได้เงิน
อ๋อ
ได้เงินค่าท่อ แต่ว่าเงินค่าน่ะ บ่าวอุ่นโอนให้แล้ว เงินค่าติดตั้ง เงินค่าน้ำประปาน่ะโอนแล้ว เงินค่าท่อ บ้านน้องออน
โอ้ มึงนี่เฮ้ย หมาเหยียบก้าบ่เลย เป็นบ้าแท้นี่ เฮ้ย เรียนเนาะเป็นให้นี่แล้วก็ลงให้นั่นเลยพอดีเนาะเฮ้ยเนาะ เป็นให้ลงให้นี่แล้วก็ลงให้นั่นเลยว่ามาเลย
คือท้องเก้า
เอ้ากะส่งเป่าเด้ ได้แล้วค่ะ ได้กับป้านใหม่อีก ลู่ใหม่แล้วบัดนี้ <laughs> น้ำแตงเนาะวินเนาะ
เลยน้ำหนักพี่น้องเลย เมื่อย <laughs> โวิน วินน้ำไหลวิน
ใครดอกมันดินชุ่มเนาะเฮาใส่บนนั่นไปไหนก็ได้
ผมบ่ตกเนาะตกมือเดียวอ่ะ บกไว้ช้ำพี่น้องเลยเนาะ เต็มกันไหนกันหน้า
โดย
แต่แล้วเงี้ยนั่งกับท่าน
เห็ดนั่นเห็ดหยังน้ำกับท่าน
นั่น
คันมันแดดจะหน่อยนี่แห้งไว
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดีและสวัสดีกันเพื่อสุขุทุกคน เนาะ FC ผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านเด้อ
โดย
ที่นี่ต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวบุญ สาละวันพี่น้องเลยตอน เช้าๆแดดแก่ๆเหมือนป้อแดดแห้งเลยพี่น้องเลยเนาะ
7 โมงเลยนี่น่ะ
มันก็7 โมงเช้า 5 โมงครึ่งตะเว้นขึ้นเลย
แม่ 5 โมงบ่แม่น5 โมงก็จัก
ตื่นมาแล้ว เขาปลูกออกงอกพี่น้องเลยเนาะแนวนี้คนแช่ไว้แล้วก็น้ำบกปะ
โดย
เลยต้อง ดูดน้ำน้องสาลุงจันทร์ใส่ หลายต่ออยู่พี่น้องเลยเนาะ ทอ
ไกลเติบเนาะ
ของบุกแขก แตกระเบิดไปเลยมันเก่าเนาะ ดูน้ำมาแล้วก็แตกกระจายซื้อท่อมาใส่อีก3 ท่อ โอ้ ตัวเฮ็ดหน้าแต่ละปีนี่ก็มีบ่แม่นว่าสิบ่ลงทุนนะพี่น้องเนาะ ลงทุนทุกปีเนาะ
แม่น หลายอย่าง
หนึ่งค่าจักร ซ่อมแปลง ค่าถั่วค่าทออย่างก็มีบัตรพี่น้องเลย ขนาดค่าปุ๋ยอีก
ค่าปุ๋ยค่ารถถกรถไถเนาะต้องได้เช็คเครื่องทุกอย่างนะพี่น้องเลยเนาะ
หลายอย่างอยู่เนาะ
หลายอย่าง
สุพี่น้องเลยเนาะ
ใส่ใจ
เขาเกิดมาลูกชาวไร่ชาวนา หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินพี่น้องเลยแต่บ่ได้เฮ็ดแต่บ่ได้กินนะเว้ยเนี่ยเนาะ
คุณ
เสียก็ยากบ่ใช่ลูกสาวใช่กะ
<laughs> ตื่นได้ก็แล่นหาแม่เลยเลยเด้
เฮ้ย น้ำ มาจะใช้ ฮะ
ฮอนแดดเลยลูก
น้ำมาจะใช้ลูก น้ำมาแต่น้องชาเชื่อบ่ ฮะ มาแต่น้องชาเชื่อ
ไปน้ำปลาพูไป ไปน้ำพอไป ย่างพูนย่างไปน้ำพอพูนไปดินน้ำอยู่พูไป เออขึ้นข้างหน้าขึ้นข้างหน้าพี่ บ่พาลงพูนไปน้ำพอก่อน สิลงละเด้อ ไปพูนน้ำพอพูไป เฮ้ยมาพี่บ่ลง <laughs> เฮ้ยจังคนเดี๋ยวเพอบ่ได้อยากลงเลยนี่ เอ้ารุดเลย เกือบรุดเลยอ่ะอ่ะ อันเด้อ แพง อ่ะ ฮึบ โอเค ไปบัดนี้ เออ พ่อ ของพ่อดู พ่อเอ้ย พ่อเอ้ย อู้ เฮ้ย ลูกเจ้าละเด้อ โอ้ย แม่บอกบ่ให้ลง โอ้ เผลอบ่ได้นี่ โอ้ย วินเนอร์นี่ เกิบ ถิ่มรถ เกิบนะ สองอัน เออ เบิ่ง อุ้ย พี่เกิบอะไร พ่อเกิบ ไปเป็นน้ำพ่อผู้ ไป เปียกหมดแล้ว เอ้า เมื่อกี้นะ โอ้ย แม่ แม่ โอ้ย วินเนอร์เอ้ย พอแล้วนี่ เปียกบ่ได้ บ่ลูก ไปบอกพ่อไป บอกพ่อไป โตเลยอยากลงแต่บ่อนน้ำเฮ้ย เออ บดให้วินเนอร์แน่ มาวิน เฮ็ดแม่ <laughs> หาลงแต่น้ำเว้ย พูน พูน บอกขึ้นให้เทิงพู้นเฮ้ย
ขึ้นให้เทิงพู้นลูก ขึ้นเทิงพู้น
พูน ขึ้นให้เทิงพู้น <laughs> สาธุ พูนนะพ่อไป
แห้งดีน้ำเนาะ
อ่ะ เหยียบ เหยียบเสียม นี่ปั้นนะแม่ ปั้น ขุดทางนั้นมา เออ โอ้ย เตี้ยหน่อยเอ้ย
ม่วนแล้วเนาะ
ม่วนพุ่นแหละ มึงแน่ มึงแน่ มึงแน่
ม่วนลูกบ่ ม่วนน้ำบ่ ลอยน้ำครับ
ได้อยู่ อีกจักหน่อยนี่ก็ไล่แล้วเนาะ ไฮ่หนึ่ง เพลงน้องไฮ่พูดอีกบาดนี้
พอสบาย ขณะที่มีน้ำน้องสระไว้
เฮาคือบ่เอาสังกะสีมากั้นไว้หม่องนี่ ให้มันไหลลงนี่เลย จังบ่ไหลมาพี้ หม่องแน่มันออกมาพี้ก็เต็มหมดเลยพี้เฮ้ย ป๊าดเด้อ
มันจะไปเป่าจักรไปก่อน
เฮ็ดบ่ต้องแฮงติ
จักรมันแฮง จะได้กับพ่อได้เนาะ
โอ้โอ้ ไป ไปเด้อ
หาลูกหาเด้อ
เป็นยังวิน ฮะ ฮะว้ายจก ไปไปเบิ่ง เบิ่งน้ำไป อู้ อู้ อู้มักกะแท้กดหน่อยพี่มาทางนี้ว้าว ว้าว เฮ็ด ตุ้มโอ้ ตุ้มผู้ย่างไปผู้ไปย่างไปทางผู้ไปย่างไปผู้ย่างไป ย่างไป ปึ๊บโอ้ โอ้เอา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  เฮ้ย ว้าว ว้าว อู้ คักบ่ คักบ่ลูก อู้ เร่งอีกเร่งอีก เฮ้ย โอ้ยเร่งคอยแต่น้ำไหลขึ้น พี่น้องใกล้ๆเอาอีกเอาอีก เอาเร่งขึ้นอีก เออ พี่เนอร์ก็ได้ก็ลุกก็ลุกกลัวอยู่ มักเพิ่น มักเพิ่นแล้วนี่ บ่ลูก คักบ่ เฮ้ อย่า ฮะ โอเค ไหลอยู่ พอแล้วไปลูกไปห้องแดดไป เนยไปเมื่อไป ห้องแดดไปลูกไป ไปเด้อไปเด้อ ไปห้องแดดไป ไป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  เมื่อผู้ห้องแดดห้องแดดห้องแดด ฮึบไปไปย่างน้ำปลาผู้เด้อ โอ้พ่อดูฮะ อุ้ย พี่ ยังไม่อยากเมื่ออยู่ พูดพูดพูด โอ้ยคนเตี้ยลูกก็กลัว ไปเมื่อไปพอแล้ว ฮอนแดดไปเมื่อไป เมื่อตุ้ยไป เป็นยังนะเป็นยังนะ
ม่วนบ่ลูกบ่ ฮะ บ่เฮ็ดหยังลูกเฮ็ดหยัง ฮะ ลูกเฮ็ดหยัง น้ำบ่
โอ้มันฮ้อนแดดเลยลูกฮ้อนแดดเลยลูก
ใช้น้ำนะ น้ำมาได้ใช้
สบายดีปะลุงก็จ้ะ
สบายดีปะลุงแน่
ว้า
หน้ายังบ่ช่วย หน้าเปื้อนบ่แหละไปจับใส่ปากได้นะมือเปื้อนน้ำเปื้อนลูก
ไปให้พ่อไปไถนาเนาะ
พอไถหน้าก็เด้อเมื่ออยู่น้ำเทียงน้ำแม่เด้อมันฮ้อนแดดเด้อ
อาบน้ำเนาะ
อาบน้ำโซนากินข้าวเด้อ
อาบน้ำอยู่เถียงเนาะลุงเนาะ
กินข้าวเราจะมาเล่นเล่นลงมาเล่นใหม่ลูกเด้อ
ด้วยอ่ะ
ไม่แห้งเลยเติมพลังละ
นี
เติมพลังแล้ว
่ ฮอนแดดซ้ำ
ขึ้นเด้อพี่น้องเลยไปถ้าพี่น้องเลยเนาะให้ในน้องนิ้วเพิ่น
ไปไป
เอาลูกเมื่อก่อน
อืม
ในน้องนิ้วก็นี่ได้พี่น้องเลยเนาะ ลูกชาวไร่ชาวนาเนาะ
น่าแหละนะดำ
หลังสุฟ้านาสุดิน ถ้าบ่เฮ็ดเด็กบ่ได้กินเนาะ
โอ้ยสบายดีเด้อป้าลุง
เอาไปป้าพาลูกเมื่อกันมันฮ้อนแดดปะ
สบายดีสบายดีป้าลุงนะ
ไปดี
สบายดี บาย
ไปไปไปมันแดดลูกละให้พอไทยหน้าก่อนเด้อ
โดยเอาเกือบไป เอาเกือบไป
อ่ะพี่น้อยเบิ่งน้ำเบิ่งในก่อนจักหน่อยให้น้ำพอดีกับ สม่ำเสมอกับดินเนาะ ก็สิเริ่มไถ แล้วหวานก้าไถแล้วขาดแล้วเนาะ จังให้แม่น้องนิ้วเพิ่นหวานพี่น้องเลย ทางบุญก็เดินทางไปเวียกต่อ ไป เบิ่งทาง สร้างเนาะแล้วก็ทาง โอ้ น้ำมันเสาะพี่น้องเลย พัฒนาคนรู้อีกแล้วนี่ โอ้บักหลกหนึ่ง น้ำเสาะต้นสูงเลย พัฒนาขาดแล้วบาดพี่น้องมันเป็นดินทรายทรายบนตมพี่น้องเลย โซลาร์ทรายลายกว่าตมอีก เวลาน้ำเสาะน้ำหยังน้ำฝนตกแห้งนี่ก็ เฮ็ดให้ คันนาขาดไว้พี่น้องคือในด้านน้ำเสาะเขา เสาะทะเลหน่อยคันนาก็ลุกันพี่น้องเลย เนาะกะสิประมาณนี้แหละพี่น้องเลยเนาะคลิปนี้กะ เนาะแจ้งพี่แจ้งน้องมันนี้ก็จะเดินทางขึ้นเซโปน เนาะไปเบิ่งเวียกเบิ่งงาน จัก 2-3 มื้อเนาะกะสิได้ลงมาอีกคือเก่า เพราะว่าสร้างกะโทรน้ำอยู่พี่น้องเลยเนาะ ทางเฮือนทางซ้อนกันแล้วเรียบร้อยแล้วเพิ่นครัวเนาะ เพิ่นก็จะได้ขึ้นได้คำแล้วบาทนี่พี่น้องแล้วก็จะไปเบิ่ง ทางด้านเอกสารเนาะ พัวพันเดินเรื่องไฟกับเพื่อนทางซ้อนต่ออีกเนาะ โอเคพี่น้องเลยกลับประมาณนี้เด้อเนาะขออนุญาตไทยหน้าก่อนบาทพี่น้องเลยเนาะ
บานนี้ป้าลุงไงเนาะตัดภาพมาบานนี้กะ ทางพ่อวุ้นเป็นไทยไล่แม่ลูกงัวนั่น เบิ่ง โอ้ยงัวกินบักม่วงน้ำบินเนอะนี่ ไม่เสียตีแล้วแม่ลูกเอ้า คนก็อยากพอคน คือบ่ตีงัวน่ะลูก งัวกินเบิดเลย ไม่เสียตีแล้วเด้อลูกเด้อ นี่พี่น้อยเนาะเพื่อสิได้น้ำป้าดป้าลุงเลย เพื่อสิได้พอให้หนึ่ง สองให้ป้าลุงเลยเนาะแล้วก็ให้ลุ่มนั่นน้ำ แมงนิ้วเป่งลงแล้วป้าลุงเลยเนาะ ตีหัวเด้อลูกเด้อ ตีนะแม่งัวน่ะ งัวกินหมกม่วงน้ำเพิ่น เนี่ยก็ได้ ก่อนเพิ่นสิไปเวียกพี่น้องเอ้ยเนาะให้เพิ่นเฮ็ดตะกร้าให้ก่อนแมงนิ้วก็ได้ จักสิแล้วบ่แล้วแหล้วเนาะคันบ่แล้วก็แม่นให้ ทางลุงเพิ่นมาเฮ็ดต่อ เดี๋ยวว่ามันสวยพอบุญไปโอ้ โอ้รถไถแก่คนนี่ดอกอันนี้ น้ำยังไหลอยู่บ่เฮ้ย เฮ้ยบ่แม่นน้ำมอดเด้อบ่น่ะ ไปเบิ่งนู่นอ่ะ พอได้พอได้ไปเบิ่งก่อน โอ้ยน้ำมอดถึงก็บ่ว่าบ่บอกเขานี่ พอกันพอกัน มอดเลิศโอ้ ว้าขนาดจนลูกเฮ้ยจะสิได้บ้านขนาดอีกไม่ง่าย
หน้าขาดไปเลย
โอ้งัวแล้วสิไปกี่ก้าบัดนี้เฮ้ย
ไหลงัวเด้อ น้ำบกล่ะ สงสัยทอรุดไปหน่อย งวยไถนา จักรุดน้ำบกล่ะ ฮะ เออจักคือดับเองเนาะ อย่างน้ำมันเบิด <laughs> ชื่อทองใช้ใหม่พี่น้อง ทอเก่า แตกผุ มันกรอบหมดเลย อย่างน้ำมันเบิด ยาดอก พอแล้วว่าน้ำฉันเฮ้ย บ่ได้ยังดูดไหมเนาะ ไปจ้ะโอเคพี่น้องเดี๋ยวเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อนบัดนี้เนาะจะได้ขออนุญาตจบคลิป ลงเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ จังได้ก็ขอบบุญขอบคุณ ขอบมุกขอบใจเนาะขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านเนาะที่เข้ามารับมาชม เป็นกำลังใจกับน้องวินเนอร์ตลอดมาพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้วินเนอร์น้อยไปแล้วพบกันคลิปหน้าเด้อเดินทางขึ้นเซโปนเนาะ สบายดีกันวัดสุขสุขคนอยู่ดีมีแห้ง สุขมาลำรวยพี่น้องเอ้ย